สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับการรีวิวตัวละครครับใน map ของ Anime Defender ครับ วันนี้ครับพี่จะมารีวิวตัวละครในประตูลับตัวใหม่อีกหนึ่งตัวครับ ตัวละครที่นะครับน้องๆหากันครับมากมายเลยตัวนี้ครับมีแต่คนอยากได้เพราะ น้องๆคิดว่าน่าจะเก่งมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับมานะครับสำหรับตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าครับลูน่าครับแล้วก็ร่าง Evo จะมีชื่อว่า Lunar Empress ครับ อ่าสำหรับตัวละคร Lunar Empress ตัวนี้ครับเป็น buff ALMIGHTY ครับแล้วก็เป็น buff คู่ครับคู่กับ buff Swiftness ครับลด cooldown แต่การโจมตีเป็น Triple S ครับตัวละครตัวนี้ครับวางเริ่มต้นเป็นไฮบริดได้เลยนะครับแล้วก็ที่ไปทำการสุ่ม buff เป็น buff Storm ครับลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวละครลูน่าครับจะสามารถวางได้แค่หนึ่งตัวครับเพราะฉะนั้น buff ที่เหมาะสมกับตัวละครลูน่าที่สุดก็คือ buff ALMIGHTY เท่านั้น ตัวละครลูน่าครับมีความสามารถพิเศษก็คือทุกๆการฆ่านะครับจะจะนะครับสามารถเพิ่ม damage ได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะครับทุกครั้งเลยที่มีการฆ่านะครับแล้วก็ เพิ่มการฆ่าได้สูงสุดนะครับ เพิ่ม damage ของตัวเองได้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับอ่าเป็นไงครับตัวละครตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยไหมไปน้องเดี๋ยวเราไปชมตัวละครตัวนี้กันว่าจะเก่งขนาดไหนครับในการรีวิวเต็มไปเลยไปน้องๆทุกคน มาครับน้องๆครับพี่ได้ทำการฟาร์มเงินเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวตัวละครตัวลูน่ากันครับว่า จะเก่งขนาดไหนนะครับตอนนี้พี่ได้ทำการวางตัวละครกันหลังไว้แล้วครับอีกหนึ่งตัวครับ อ่ะมาครับเรามาเริ่มกันเลย ตัวละครลูน่าครับ นะครับจะมีค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน เลยนะครับไป เรามาเริ่มครับอ่า โอเคตัวละครลูน่าครับวางเริ่มต้นจะตีเป็นไฮบริดเลยนะครับแล้วก็ damage เริ่มต้นเลยครับจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ครับ cooldown เป็น สองจุดแปด ครับแล้วก็วงการโจมตีมีระยะอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง เลยอ่าจะเห็นไหมฮะว่า ตัวนี้เป็น buff Storm ครับก็จะนะครับเพิ่มลด cooldown มาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าจะ ถือว่าตีเร็วไหม อ่ะเดี๋ยวตัวละครตัวลูน่าตัวนี้ครับจะมีความสามารถพิเศษตรงนี้ครับน้องๆเห็นไหมฮะ ทุกๆการฆ่านะครับจะ สามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ตัวละนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับอ่านี่ครับเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้องๆเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะ เห็นชัดๆนะ นี่ นี่นี่นะครับ เรามี buff Storm ครับ ลด cooldown ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ตัวนี้ครับที่เป็นรูปผีเสื้อนี่ครับก็ ยิ่งฆ่าครับเปอร์เซ็นต์ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ่านะครับ ถามว่าตัวนี้เก่งไหมเก่งครับ แต่ก็เล่นแอบเล่นยากไปนิดหนึ่งกันนะครับอ่าตีเร็วมากๆครับ วงการโจมตีครับเป็นแบบ Circle เอ โอ อี อ่ะครับไปน้องๆทุกคน เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่สองกันครับ อัพขั้นที่สองครับ ไม่มีท่าการโจมตีใหม่ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นสี่พัน นะครับ สองร้อยเก้าสิบห้า ครับ cooldown สองจุดสี่ นะครับ วงการโจมตี สิบเก้าจุดสี่ เลย ตีเร็วมากครับน้องๆ ตีเร็วมาก รูปแบบการโจมตีจะเป็นแบบ Circle เอ โอ อี อยู่นะครับ อ่า เห็นไหมอ่ะ มาครับ เรามาอัปเกรดขั้นที่สามครับ อัปเกรดขั้นที่สามมีท่าการโจมตีใหม่ครับ มีท่าที่ชื่อว่า Moon Traveling Slash อ่ะ มาครับ อัปเกรดขั้นที่สามครับ วงการโจมตียังเป็นแบบรูปแบบนะครับ ยังเป็นแบบ Circle เอ โอ อี ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นแปดร้อยสามสิบ ครับ cooldown เป็น สามจุดห้า ครับ ระยะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม เลย โอ้โห วงการโจมตีใหญ่นะ น้องนะ อ่ะ รูปแบบการโจมตีเป็นยังไง เดี๋ยวเราใกล้ๆ เป็นเหมือน เป็นเหมือน เป็นเหมือนฟัน ใช้ดาบฟันนะฮะ อ่า น้องๆ นี่ฟันเข้าไป ฟันโชกเขาให้ ใกล้ๆ อ่ะ ฟันให้น้องๆใช้ดาบฟัน นี่ โอ้โห ฮิตอยู่เหมือนกันนะ อ่า ประมาณฮิตเดียวนะ ไม่ใช่หลายฮิตหรอก อ่ะ ไป แต่ถ้ายิ่งค่าเปอร์เซ็นต์ยิ่งเพิ่มนะครับ ตอนนี้เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ damage จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ อ่า อ่า ตีเร็วมากครับ เห็นไหมฮะ damage บวกนะครับ บวกที่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่สี่กัน อัพขั้นที่สี่ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ครับ cooldown เป็น สามจุดหนึ่ง ครับ วงการโจมตีครับ มีระยะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง ครับ อ่า ค่าการโจมตีเป็นเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมน้องๆ เล่นง่ายนะ ถามว่าเล่นง่ายไหม แต่แอบเล่นยากในช่วงแรกครับ อ่า แต่ตีเร็วมากๆ อืม พอมันตีเร็วอย่างนี้มันจะช่วยแบบว่า อ่า ฆ่า monster และเคลียร์มอนได้เร็วมากครับน้องๆ มา เอามาต่อกันครับ มาอัพขั้นที่ห้าครับ อัพขั้นที่ห้าครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ cooldown เป็น สี่จุดสอง ครับ แล้วก็วงการโจมตีครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ครับ อ่า เห็นไหม ค่าการโจมตีใหม่ครับ เป็นแบบลูกบอลนะ ปั่นเข้าไปแล้วมีลูกบอลระเบิด อู้ เปอร์เซ็นต์การโจมตีเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้อ่ะเข้ามาดู ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อ่ะ มาครับต่อเลย เรามาอัปเกรดขั้นที่หกครับ อัปเกรดขั้นที่หกครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบแปด ครับ cooldown เป็น สามจุดแปด เลย วงการโจมตีครับ มีระยะอยู่ที่ สามสิบจุดสอง ครับ ตีเร็วนะ น้อง เห็นไหมอ่ะ มาครับ มาอัพขั้นที่เจ็ดกัน อัพขั้นที่เจ็ดนี้จะมีท่าการโจมตีใหม่เรียกว่า Moon Brush อ่ะ เรามาดูกันครับ อ่า รูปแบบการโจมตีนะครับ เปลี่ยนครับ เมื่อกี้น้องๆเห็นไหม Moon Brush อ่า เป็นเหมือนการฟันเข้าไปนะ Moon Brush เป็นรูปแบบการโจมตีแบบกรวยครับ เป็นแบบกรวยนะครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบห้า ครับ cooldown สี่จุดเก้า วงการโจมตีมีระยะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสอง ครับ อ่ะ ขอดูดิว่าเป็นท่ายังไงนะ อ่ะ เป็นฟันดาบอีกแล้วครับ ฟันดาบอีกแล้วครับ ตอนนี้ครับ damage เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อู้ เห็นไหม เห็นไหม สามสิบเอ็ด ยิ่งค่า damage ยิ่งเพิ่มครับ อ่า ฟันอย่างเงี้ย ฟันโชะเขาให้ครับ เป็นกลวย ถ้าอยู่ตรงกลวยคือตายหมดอ่ะ โอ้ หนึ่งล้านเลยนะน้องๆ เห็นไหม หนึ่ง เอ็ม นะครับ โอ้โห ทำ damage หนึ่งล้านเลยนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะน้องๆ เห็นไหม โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ตัวละครตัวนี้ อืม ทำ damage รวมหนึ่งล้านเลยฮะ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่แปดกัน อัพขั้นที่แปดครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น ครับ แล้วก็ cooldown เป็น สี่จุดห้า ครับ วงการโจมตีครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า โอ้โห วงครับ ตอนนี้ ข้ามขีดจำกัดของโกโจไปเรียบร้อยครับ วงกว้างกว่าโกโจเอามากๆครับ โอ้โห น้องๆดูครับ มันสร้างความเสียหาย ปาไป หนึ่งจุดหนึ่งห้า ไม่ธรรมดาครับตัวละครตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ น้องๆ อ่ะ เดี๋ยวพี่ อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สี่สิบ แล้วครับ ยิ่งค่าก็เปอร์เซ็นต์ยิ่งเพิ่มขึ้นครับ โอ้โห โหดจริงๆตัวนี้ อ่ะ มาต่อครับ อ่ะ เรามาอัพขั้นที่เก้ากัน อัพขั้นที่เก้ามีท่าการโจมตีใหม่ครับ เรียกว่า Moon Beam ครับ อ่ะ รูปแบบการโจมตีเปลี่ยนเป็นแบบลายครับ แล้วก็ damage ครับ จะเป็น สองแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ cooldown เป็น สี่จุดเก้า ครับ วงการโจมตีครับ มีระยะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสาม ครับ โอ้โห ดูครับ มีหลายฮิตครับ การโจมตีมีหลายฮิตมากๆ น่าจะประมาณ สองถึงสาม ฮิตนะ นะครับ อ่า เหมือนเหมือนเป็นการปล่อยปล่อยปล่อยอ่าฟันเข้าไปแล้วมีลำแสง ครับ โอ้อ่ะมาครับน้องๆ เรามาอัพขั้นที่สิบกันครับ อัพขั้นที่สิบนี้ไม่มีท่าการโจมตีใหม่นะ อ่า damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ครับ cooldown เป็น สี่จุดเก้า ครับ วงการโจมตีอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้า ครับน้องๆ โอ้โห ไง ถือว่าไม่ธรรมดาตัวละครตัวนี้ นี่เป็นด่านที่เล่นยากมากครับ แต่ลูน่าเอาอยู่นะ อ่ะ มาครับน้องๆ เรามาอัพขั้นที่สิบเอ็ดครับ ขั้นที่สิบเอ็ดนี้จะมีท่าการโจมตีใหม่เรียกว่า Moon Sweep Variant อ่า อัพขั้นที่สิบเอ็ดนี้ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ดาวเป็น สี่จุดเก้า ครับ วงการโจมตีครับอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด โอ้โห วงใหญ่มากครับ น้องๆเห็นรูปแบบการโจมตีไหมครับ เป็นรูปแบบ ลายครับที่เป็นเส้นใหญ่มากๆนะครับ โอ้โห อย่างกว้าง ตีทีเดียวไปทั้งแผงอะน้องๆ แล้วก็น่าจะตีอยู่ที่ประมาณสัก อ่ะเดี๋ยวพี่นับฮิต ประมาณสัก สี่ถึงห้า ฮิตนะครับ โอ้โห ดูครับ damage สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ไม่ธรรมดาครับ อ่ะ โอเค เรามาอัพอีกขั้นหนึ่งกันเลย อัพขั้นนี้เป็นขั้นสุดท้ายครับ damage จะอยู่ที่ สองแสนครับ แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ครับ cooldown สี่จุดห้า ครับ วงการโจมตีมีระยะครับ หกสิบสองจุดเก้า เลย โอ้ น้องๆ เก่งมากๆตัวเนี้ย เก่งมากๆครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันเพิ่ม damage ไปเท่าไหร่ละ ตอนนี้เพิ่ม damage ไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอ้โห อ่า การเพิ่ม damage สูงสุดนะครับ ของตัวละครตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทุก ก็คือค่าไปตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง อ่า เพิ่มขึ้นนะครับ จาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนถึงนะครับ ห้าสิบ เลย เก่งมากๆน้อง ตอนตัวนี้เก่ง ว่าเก่งเลยครับ ตอนนี้นะครับ damage จะบวกอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบหก ครับ โอ้โห ตัวละครตัวนี้ ยอดเลย อ่ะ น้องๆคิดเห็นยังไงบ้างครับ ตัวละครตัวนี้เก่งไหม หรือยังไงครับ ในความคิดเห็นของน้องๆเองนะครับ สำหรับพี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ใช้คำว่า เล่นยากนิดนึงนะครับ แอบเล่นยากนิดนึง แต่นะครับ เก่งมากๆ อ่ะดูดิครับ ตัวละครที่อยู่ข้างหลังของพี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ถือว่าโอเคไหมฮะ ตัวละครตัวนี้ นี่เป็นตัวละครที่น่าตัวหนึ่งเลยครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งนี้ครับ ยังไงก็ติชมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้พี่ขอจบการรีวิวก่อนเจ้า Lunar Empress ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ